อ่านลง
โอ้ยลุงสารมาหาหยังอีก หากุ้งบ่
กุ้งนะครับ
ไปเหงื่อหากุ้งอีกแล้วมื้อนี้พี่น้อง มุงขาด
หากินกุ้งก่อน ถ้าผมงุ่มปลาเหรอไปดิ งุ่มปลาเหรอทั้งนั้น
ได้บ่ล่ะแจ็คลองมึง ขี้โคตรหลายปานนี้ มาที่นี่เพิ่นก็สิลงไถเด้เนาะเห็นนะ ลงไถ เออถ้าเราเหยียบแม่งที่ซ่อนบ่ขึ้นบ่
ว้า
นั่นนั่นนั่นน่ะ เหยียบเหยียบได้เละเหมืองเหยียบได้เละเหมืองแม่งที่ซ่อนได้ขึ้นได้ เออนั่นแหละลองลองเหยียบเหมืองบ่แน่ได้แจ็ค เออนั่นแหละ
มันจะสอดไปแล้ว
บ้านเฮาแฮงออกหลายข้าเจ้านี่โอ้ยแดดร้อนๆจังซี่ มีไหม
<laughs> ยำแม่งที่ซ่อนบาท
<laughs> โผล่สักตัวไหมล่ะแมงกีซอนน่ะ ที่จริงมันจะอยู่ตามดินน่ะเนาะ ขึ้นไหม ขึ้นไหมแจ็ค
อืม
ไอ้ตรงนี้มันเดือดอะไรเนี่ยมันเป็นเหมือนกับมีปลาน่ะ นั่นไง
ไหน
นั่นน่ะ หนูลองเอามือคำดูดิ มันมีปลาอยู่นะคิดว่า หากินตามภาษาบ้านนอก
กุ้งก็เด้อ หาใส่กุ้งก่อน
อ๋อมีหู
ไปใส่กุ้งไปใส่กุ้ง
ปลาเนี่ยถือว่าตกข้างเนี่ยบ่
เออ หาเพิ่น
บ่มันมีหู
หาเพิ่นสนเขาหู้เนาะปลาคอลองมึง
แจ็คมองใส่มาของไหน
นี่แหละตลกว่าวเลยนี่นี่นี่
ของไหนบ่เองบ่
พูดเน่าพูดแหละ
ย่าไปพุ่นพอนะ คือบ่แจ็ค มันมีหูมันก็สิบ่มีอยู่บ่
แต่มันมีน้ำ
เออ มันก็สิดูดเนาะ
โอ้เลย
มันเลิกแฮง โอ้ยอากาศกำลังจากนี่ แม่ยายสารเราใส่ ใส่หม้อเอ้ยไม่ใช่ ใส่กุ้งไปดูตะลุงสารใส่กุ้งก่อนสิ ลุงสารใส่กุ้ง ใส่ไป มาใส่กุ้งอีกแล้วพี่น้อง
เออ
พวกเนี้ยอากาศดี แต่ก็ฮ้อนมีลมด้วยนี่ อากาศดีมีลมอืม ปลูกใส่ต้นไม้
อ่า
วาด
อากาศก็ร้อน <laughs> แล้วสองหลัง
ฮ้อนปานนี้เจ้าก็พาข่อยมาฮ้อนหลาย แต่ว่ามีลมเนาะ